ชมวันนี้พี่ดาร์ลิงมาที่
ไม่ต้องรอพ่อเลยนะ
นี่ที่สะพานนะครับสะพานแม่น้ำมูล
อืม
บริเวณ
มันหนาวเนาะ
ที่
อะไรในน้ำมันหนาว
มารอพ่อบนฝั่งไม่ดีกว่า
มอบเด็ก โดดลงสะพานนะครับ
เปียเราตามดมนะ
จะเข้าไปพี่เอาคิวเรียนมาโดยยาที่เอาคิวพี่ชอบพี่อันกางเกงวอร์มสีนี่เออ ที่กรง ไปอยากไปไว้คือตัวเล็ก
ตอนใช้เจ็ตสกีนะขับวนไปวนมานะครับ
หายตั้งแต่เมื่อวาน
เปล่าๆก็ใช่แต่วันนี้นะเขาเริ่มทำงาน
วันนี้ก็เริ่มตั้งแต่เช้านั่นแหละ
อ๋อ
แต่เจตสกีนี้มาตอน เพิ่งมาลง แป๊บเดียว
เขาโดดประมาณกี่โมงเมื่อวาน
รถประมาณ9 โมงกว่า
ใครเห็นคนแรก
ยายงวนยายสงวนนี่เดิน ไปแต่นี่
ไปจากนี้นะขี่จักรยานไปจากนี้เลย
แกไปขี่จักรยานนู่นมันดูตรงไอ้ป้าย
อ๋อ
เห็นไหมนี่ป้ายใครจะบงอ่ะแผ่นกระดาษลงนะ
นั่นน่ะ
เขามาคนเดียวเหรอเขามาโดด
เออ
นี่จะวัดได้พอดีเลยป้ายเลย
อ๋อ แล้วยังคนเห็นเลยเหรอ
ก็ยายสงวนแหละเห็นคนเดียว
อ๋อ
พวกป้าเฮืองตากข้าวหนูอยู่ตรงนั้นทีนี้มันถามป้าเฮืองว่าแถวนั้นมีคนอยู่ไหม มัน
อ๋อมันถามเป็นด้วยเนาะถามอ๋อ
อืม ป้าเฮืองบอกว่าไม่มีใครก็มันก็มาเลย สักพักหนึ่งก็ได้ยินยายสงวนร้อง
อ๋อ อ๋อ โอ้โหน้องไม่น่าเลย
อืม
แล้วตะไคร้มันไปไหนหมดเนี่ยข้างล่าง
ไม่กว่ากู้ภัย
ต้องหาเอาแม่
จะมาเมื่อวานพอรู้เรื่องเขาโทรแจ้งน่ะ
อืม
เขาก็มาเลยบอก
อืมเขาก็นานกว่าจะได้มาหนูตอนจนเกือบเกือบเย็นน่ะตอนเย็นน่ะ
ใช่ มัน
ลุงว่าบ่ายสองมากับยืน
เออ
ช่วงบ่าย
เขากว่าจะติดต่อได้มาเนาะใช้เวลายาวนานเนาะ
อืม
ต่ออะไรมาเพราะว่าจะรอคนนั้นรอคนนี้กว่าจะได้มา
นี่หามาก็มางมหาก็ไม่เจอ
สีเบิร์ดตามจำนวนมัน
มาแล้วท่านผู้ชม
เด้อไปสอรี่เด้อหัวใจบายเด้อเย
ยาบ้านนี่นะ ยาบ้านดู
ดู
ก็
อะไร
กลางมือก็ได้
เบียดเด้อเด้อ
เล็บมือปลอกมันกระพริบ
សិលចាក់ប្រុសមួយណោះ គេតដាំអាយយកូនអើយកូន
เจอแต่ใครได้หอยปลาตกกระโดดหอยปุกเวียกเม่นค่ะ
ខ្លាំង នឹងណ កូន ទូទៅកូនអើយកូន
เราต้องขับวนไปวนมาเพื่อที่
អូយ
คนย่อย
ណោះណោ
ช่วยแม่
ใจยังไงเลยแกตัด
อยู่ตรงไหนไง
ก็จะต้องขับวนไปวนมาให้น้ำมัน กระจายขย่อนเพื่อที่จะเป็นคลื่นถ้าไปปะทุเจอวัตถุ ก็จะล่องลอยขึ้นมาท่านผู้ชม
เตกยนเต็มตะกยน
แต่น้ำมันก็ไหลแรงอยู่เหมือนกันนะขับมาในแล้วรอบนั้นผู้ชมเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ยัง ใช้ความพยายาม ขับเจ็ตสกี ทำให้น้ำ วนแล้วก็เป็นคลื่นเนาะลูกคลื่น
รองนายกเลยให้รองนายก
เพื่อที่
ดำปุ๊บ
จะให้วัตถุหรือศพ ที่อยู่ในน้ำก็จะได้ลอยขึ้นมานะวิธี การทำปฏิบัติงานของเขา ก็จะเป็นลักษณะนี้ท่านผู้ชมจุดไหนมุมไหนมุมหนึ่งที่ จุดสังเกต
ที่มีความรู้สึกทางหน้าเขาเนี่ย
เหมือนจะมีวัตถุเขาก็จะ ใช้เจ็ตสกีขับดัน
กนา
ให้เกิดลูกคลื่นนะครับ
นา
ยังไม่มีแววเลย
เราจบชนะบิ โยสักยายเลย
อ๋อท่านรองไปด้วยเลย
มาหอลูกผู้อันโอ้ยอยากรับการต้มคืน
จะเจอหรือเปล่าก็ต้องลุ้นกันต่อไปท่านผู้ชม
โอ้ยนายเอ้ยขโมย
นับต่อหลังมาตอนนี้กี่ชั่วโมงแล้ว
ไม่รู้ไม่ได้
10 11 12 13 เป็น24เป็น28
มันใครตุ้ไว้ ลูกบอลแต่เนาะ แต่ระวังเราใจมีรัดได้บ่มือจังมือติด กระรมจะดึก นั่นลูกบ้านนังกระนะจังเหิน
គុំដរមកលបង គេវាណា វាណាចាប់
ดิฉันตะโม เด้อเด้อกนาเลยไม่มองดอนมันเด้อร้อยกนามัน
ដល់ កណាលក៏ដល់
ต้องดำไม่มาวนกนามัน อย่างนี้ลังคน
ទៅ នេះតនេះអត់ដេញរយតាតាមិនទេទៅគុំទៅមេគុំណាមេដល់បាត់ទៅទុក តា
มีเรื่องแม่เบี้ย ต้องการมันเป็นโมนะแม่ตู้ซับแม่เฮียนแม่เบี้ยติ มันตอน ไอ้เงินยาตัว มุดเต้า มันว่าอย่างนี้เลย ได้ยินเขาว่าอย่างนี้เลย อาจตู้เบียเยอะนะ โอนเบียนะ เบียก็ประชดตะมันเตนเลย คือน้ำ ไม่น้ำ
តាមទៅឃើញថាស្អីទៅដល់ បាត់
นี่ไม่ห้อย ไม่ห้อยมันเอาจุดลักไอ้เต้
រាថា
ห้อย
ហើយអូមកហើយបង អូអមក
មើលទៅជប់ជាបើច្ររាប់ហើយអើយបែបច្ររាប់ហើយជប់ ជាហើយ
อะไรได้ไหม
ฮะ
นู่น
เอามาจากไหน
นู่นปากตังเลยนะ
บอกเขาใส่มองบอก
ใส่หมอง
โอ้ดีจังเลย
เออ
เนาะ ว่า
เฮ้ยบาดเลยเฮ้ย
โอ้
ใบตูเลย
ปลา อืม
โง่หรอวะ
เนี่ยต้ม อร่อยดีจังเนาะ
อืม
โอ้ปลาน่ากินเนาะ
เอาไปเก็บไว้ก่อน
พี่แต่ละที่เวลาไปช่วยอ่ะใช้เวลานานไหมครับกว่าจะเจอแบบอย่างเงี้ยในเคสแบบลักษณะนี้นะครับ
นาน เคสบางทีมันก็นานบางทีมันก็ไม่นาน
ครับ
บางทีมันแป๊บเดียวนั่นแหละ
อ๋อเออเราต้องถามผู้ที่อยู่ในเหตุประสบการณ์ในการทำงานแบบนี้เนาะ
บางทีมันก็ลอยขึ้น
บางเคสนานไหมครับ
บาด
บางเคสก็ไม่นาน
อืม
บางเคสก็
ได้สามตัวตาคนนั้นเอาตัวหนึ่ง
รู้จากเมื่อวานนะ
ครับ
ถ้าเมื่อวานรู้แล้วรู้ตำแหน่ง
ครับ
ถ้าน้ำมัน ไม่ไหลมันก็ แป๊บเดียวนั่นแหละมันก็ขึ้นแล้วก็เห็น
อ๋อ คือเมื่อทราบตำแหน่งว่าหล่นตัวนี้ปุ๊บ วนไปสักครู่ก็จะพบ
แล้วก็มี ประดาน้ำมาประดาแป๊บเดียวนะ
อ๋อ
บางทีมันก็ลอยขึ้นมาเลย
ครับ
ขึ้นลอยขึ้นมาก็เห็นเลยบางที่แป๊บเดียว
อืม แต่อย่างนี้
อย่างนี้นาน
อุปสรรคมีในเกี่ยวกับยังไงบ้างเท่าที่พี่ทำงานในส่วนนี้มาเกี่ยวกับพวกน้ำหรือเปล่าครับ
วันนี้น้ำมันไหลแรง
อ๋อ
ข้างล่างมันไหล
ครับ
แรงกว่าอีก
ข้างล่างนี่จะไหลแรงกว่าปกติใช่ไหมครับ อย่างในสายตาเราเนี่ยมองเหมือนจับกับ ธรรมดาเนาะแต่จริงๆแล้วมันจะไหลแรงใช่ไหมครับผม
แต่ถ้าลงไปนะ
ครับ
ลงไปมันจะแรงกว่านี้อีก
อ๋อ
มันจะดำไม่ได้อีก
ครับ ลึกมากเนาะเท่าที่
มันต้องถามดูในพื้นที่ถ้าน้ำถ้าตรงไหนมันลึก
อืม
ถ้ามันลงดำมันดำยากนาน
ครับ อ๋อ
ไปตัวนี้มัน วันนี้มันเปลี่ยน
ครับผม
มันไหลไม่แรงแต่เมื่อวานนะมันแรง
อ๋อเมื่อวานนี่น้ำไหลแรงกว่านี้เหรอครับผม
เมื่อวานนะมันก็นี่แต่วันนี้มันค่อยนี่แต่
อ๋อ ครับ
อันนี้มันเห็นได้ว่ามันไม่แรงนี่มัน ถ้าลงไปมันแรงกว่านี้อีกเลย
อืม
เราอยู่บนบกอย่างนี้มองไปมัน
ดูเหมือนลักษณะเหมือนไม่แรงเนาะ
แต่ ถ้าเราลงไปน้ำมันจะวน
ครับ
ตรงนี้น้ำมันจะ
อ๋อแสดงว่าเป็นน้ำวนเหมือนกันใช่ไหมตรงเนี้ยน่ะ อ๋อ ครับ
แต่เขาเหมือนเก่ง
เหรอ
เขาก็ทำเหมือนตูวีลงไปอย่างนี้
ครับผม
ทำเหมือนตูวีไปมันจะ ตรงนี้มันจะไหลแรงแล้วอีกโค้งนู่น
อืม อ๋อ
ตรงนู้นมันแรงอีกกว่าอีก
ครับ
ตรงโค้ง
เท่าที่สันนิษฐานดูความรู้สึกว่า ศพยังอยู่ในรัศมีนี่ไหมหรือว่ามันไปไกลไหม
ไม่บางทีถ้า นั้นมันก็อืดมันก็ขึ้นลอยเป็น
ครับ
ไกลแล้วแบบนี้
เนาะเท่าที่พี่อยู่ในแวดวง ตรงนี้อยู่เนาะ
บางทีถ้ากระโดดถ้ามันลงจากนู่นนะบางทีมันก็
ครับ ครับ
ถ้าไม่มีอะไรถ้ามันจะลอยขึ้นมันจะลอยขึ้นอยู่แล้วถ้าน้ำ อันนี้มันไหลแรง
อืม
มันจะขึ้นอยู่ขนาดนี้แหละ
ครับผม โอ้โห
ขนาดประดาน้ำมันจึง เรารู้จุดอย่างนู้น
อืม
ดำมาจากนู้น จะมาหา
อ๋อ
มันจึงจะเห็น
อ๋อ
แต่น้ำอย่างนี้นะ ลงไปมันไหลแรงแต่
ครับ
ดูอย่างนี้มัน เป็นพื้นๆอ่ะน้ำมัน
เหมือนจะไม่แรงเนาะ
ไม่แรงแต่เราลงไปดำไปมันจะแรงกว่านี้
อ๋อ
เอาเราประดาน้ำมันต้องหาเชือกอะไรมัด ต้องลง
อืม โอ้โห จะเห็นไหมเนาะนี่ดูลักษณะแล้วน่ะ ใช้เวลาไหมหรือยังไง
ไปอันนี้นานเนาะ
กลัวหรือว่ามันมีผลมันจะไปเกาะติดอะไรต่างๆพื้นน้ำไหมเนาะ ไม่แน่ใจเนาะ
ไม่แน่ใจเพราะว่าน่าจะเรือวิ่งจน
เนาะวันนี้ตั้งหลายรอบตั้งแต่
อะไร
เช้ามาใช่เหรอครับ
ตั้งแต่เช้าเลย
อืม โอ้โห ก็ต้องลุ้นต่อไปเนาะพี่เนาะ
ต้องหาลุ้น
เนาะ
ดูว่า
อยากให้เจอไวๆเนาะครับเนาะ
จะเจอไวๆเพราะนี่มัน ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ครับ
เมื่อวานนะ
เมื่อวานก็ตั้งล่วงเลยมา
ข่าวมันอย่างนี้
ต้องใช้
แต่ลงไปเราประดาลงไปลง ประดาน้ำมัน
ครับ
ไม่ได้
เนาะ
มันรีบขึ้นเลยเพราะว่า
อ๋อ
มันไหลแรงกว่านี้อีก
อุปสรรคในการลงก็มีปัญหาเหมือนกันเนาะ
มันมีปัญหา น้ำอย่างนี้
ถ้าน้ำทั่วไปไม่ค่อยไหลมันก็จะเจอไวกว่าเนาะ
เจอไว
หนูมาแล้วนะอีกขั้นไปไหนอีกลำหนึ่งน่ะ
บางที ถ้าอย่างนั้นมันก็ขึ้นแล้ว
ยัง ครับ เพราะตามที่เจ้าหน้าที่ขับเรือวนไปวนมาตั้งหลายรอบถ้าเห็นอยู่ก็ขึ้นแล้วเนาะ
มันต้องขึ้นอยู่แล้วท่าน
ถ้าขึ้นมันจะลอยเลยใช่ไหมครับผม
มันจะอืดมันจะลอยขึ้นเลยเราจะเห็นเลย
อ๋อ นี่เวลาประมาณโมงถึงจะเหมือนว่าปิด ในการค้นหาอย่างได้เวลาเขาจะยุติเลยใช่ไหมครับ
ไอ้ประมาณ5 โมง
5 โมงนี่ถือว่ายุติการค้นหาเลยเนาะ
ยุติการค้นหา
ก็ไปวางแผนใหม่ในวันถัดไป
แล้ว
อ๋อ ไงก็เอาใจช่วยเนาะ
แต่ถ้าตอนนี้ไม่เราต้องวางแผนใหม่เราก็ต้อง
ครับ
ไปดูจุดนู้น
อืม
ดูจุดนู้นอีก เราต้องหาเรื่อยๆเพราะว่าน้ำมันไหลจากนี้ไปเราต้องนู่นบางทีก็
ครับ อืม
ไปหาอยู่แถว
เกือบประสาทเนาะ
แค่ปราสาทแถวนั้นนะ
อืม
บางทีเราก็ถ้าคนเห็นเราก็ต้องปล่อยข่าว
อืม
บางทีก็เห็นคนหายอย่างนี้
มันก็จะ
เราก็บอกเขาก็
บอกต่อๆกันไปเนาะ
บอกต่อไปเห็น
อ๋อ พี่มาทีมงานกี่คนนะในทีมงานอะ
ที่มันมาเยอะอยู่
มาเยอะใช่ไหมแบ่งกันกระจายหากันเนาะ ทำงานอย่างนี้ก็ โหแบบหนักเหมือนกันเนาะเหนื่อยเหมือนกันเนาะ
เหนื่อยบางทีก็ นอนรอ บางทีก็นอนรออยู่
นอนรอเหมือนกันเนาะในสถานที่ต่างๆเนาะ
ในสถานที่ของใคร
อ๋อ
เขตในพื้นที่
สำนักงานอยู่ที่ไหนฮะเนี่ย
เป็น
ที่
ที่นี้มันอยู่ที่วัดหนองยาง
วัด อ๋อน้องยาวเนี่ยเหรอ
ครับ
สำนักงานที่ทำการนะ ครับผมศูนย์ใหญ่เนาะ
ศูนย์ใหญ่ ศูนย์นั่นอยู่นู่นตรงกลางอ่ะ
อ๋อ ใครมีเหตุการณ์ต่างๆก็สามารถโทรไปพวกพี่ก็รับเรื่องก็บึงไปเลยเนาะ
ต้องมา
แต่ละเดือนละเดือนเนี่ยเจอเคสแบบนี้บ่อยไหมฮะบ่อยไหมหรือว่า
ไม่ค่อยบ่อยเด็ก
ไม่ค่อยบ่อยเนาะ
จมน้ำยังไม่
แต่ส่วนอื่นๆจะเจอใช่ไหมครับ
โอเค รถชนรถอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนี่ประจำใช่ไหมครับอ๋อนี่แสดงว่างานพี่ก็ทั้งรถชนรถเฉียวชนรถอุบัติเหตุก็ไปหมดเลยเนาะ
ต้องออก
อ๋อ โอ้โห ออกทุกตลอดเวลาเลยเนาะพี่เนาะ ครับโอ้ไงก็เอาใจช่วยเนาะพี่เนาะ ช่วยกันต่อไปนานการกับแบบจะได้เหรอ
หน้าพยาบาลนั่นเลย
โอ้ ไปงานอ่ะเดี๋ยวพี่